โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะกลับมาเจอกันต่อนะครับ Engineering Math สองเหมือนเดิมเนอะ Lecture สี่ นะครับ ซึ่งเราจะวิเคราะห์แล้วก็วาดกราฟ สาม มิติกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะไปต่อจากเอ่อ Lecture สาม ที่เราจะจำรูปแบบสมการแล้วเนอะ พอเราจำรูปแบบสมการได้ปุ๊บ เราก็จะมาลองวิเคราะห์กราฟว่ากราฟเอ่อของสมการที่เราสนใจเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับเอ่อพอเรารู้คุณสมบัติแล้วเราก็จะลองวาดกราฟสามมิติอย่างคร่าวๆดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราลุยกันเลยนะครับ วิธีวาดกราฟนะครับ ก็ประเภท หนึ่งถึงหก นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่าสมการ หนึ่งถึงหก เนี่ยเออมันมีอะไรบ้างนะครับ พวกเอ่อทรงรีไฮเปอร์โบลาสองชิ้นสาม หนึ่งชิ้น สองชิ้นนะครับ จะเป็นกรวยจะเป็นเอ่อพาราโบลาเชิงทรงรีหรือไม่ไฮเปอร์โบลิกพาราโบลอยนะครับ ก็ก็จะเป็นประเภท หนึ่งถึงหก นะครับอ่ะอ่ะอย่างที่บอกไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าเออเราจะเราดูสมการเนี่ยเราจะพอจะรู้นะครับรูปร่างแต่เรายังไม่รู้ทิศทางนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนเรื่องทิศทางกันนะครับ ว่าทิศทางของกราฟพวกนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเราไปดูขั้นตอนก่อนว่าวิธีวาดกราฟเนี่ยเราต้องเอ่อรู้ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราต้องจำรูปแบบสมการก่อนนะครับจำรูปแบบสมการได้นะครับเอ่อเราก็เอ่อจัดสมการให้อยู่ในรูปมาตรฐาน บวกบอกชื่อกราฟอ่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราร่ำเรียนกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ คือเราจำรูปแบบสมการ พอจัดทุกอย่างให้อยู่ในรูปมาตรฐานปุ๊บคุณก็เอาไปเทียบกับเอ่อรูปแบบนะครับ คุณก็จะบอกชื่อกราฟได้อ่าขั้นที่เราจะเพิ่มเติมมาเอ่อวันนี้เนี่ยก็คือขั้นที่สามขั้นที่สี่นะครับ ก็คือพอเรารู้ชื่อกราฟ เรารู้รูปแบบแล้วเนี่ยขาดเราขาดแค่ทิศทางใช่ไหมเราก็ดูทิศทางกราฟด้วยการเอากราฟเนี่ยไปตัดกระนาบ แล้วก็ไปตัดแกนอ่านะครับ เราก็จะเอ่อทำการหากราฟตัดระนาบ แล้วก็จุดตัดแกนนะครับเอ่อว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วพอเราได้ข้อมูลมาพบปุ๊บ เราก็จะวาดกราฟอ่าประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะลองไปดูก่อนเลยว่ามันตัวอย่างเป็นยังไงนะครับอ่ะตัวอย่างอ่ะตัวอย่างอาจจะเขาอาจจะให้วาดกราฟแบบนี้นะครับ ก็คือ x กำลังสองบวกด้วย เก้า z กำลังสองเท่ากับลบ y อ่านะครับ ตัวนี้ต้องทำยังไงนะครับอ่ะวิธีการทำก็คืออ่าจับเป็นรูปมาตรฐานก่อนเนาะนะครับ ก็คือเป็นเอ่อ x กำลังสองเอ่อบวก y บวก เก้า z กำลังสองเท่ากับศูนย์อ่าอ่าในกรณีนี้เนี่ยเราทำต่อได้หลายแบบนะครับนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือเราชอบเห็นให้มันอยู่ในรูป ตัวแปรหารด้วยอะไรสักอย่างมากกว่านะครับแทนที่จะตัวแปรคูณนะครับวิธีการที่ผมทำในกรณีนี้เนี่ยคือผมก็จะหารเก้าตลอดทั้งสมการนะครับ นะครับอ่าก็จะกลายเป็น x กำลังสองส่วนเก้า บวก y ส่วนเก้า บวก z กำลังสองเท่ากับศูนย์ซึ่งเราก็จะเขียนว่าเป็น x กำลังสองส่วนสามกำลังสอง บวก y ส่วนเก้า บวก z กำลังสองเท่ากับศูนย์นะครับอ่ะ อ่ะเห็นสมการนี้ปุ๊บเราก็ไปเทียบได้นะครับว่ามันเป็นกำลังสอง เอ่อสองที่กำลังสองสองที่ นะครับแล้วก็เครื่องหมายหน้ากำลังสองเนี่ยเหมือนกันอ่าถ้าเกิดย้อนกลับไปดูกำลังสองสองที่เครื่องหมายหน้ากำลังสองเหมือนกันอ่ะถ้าเกิดใคร อ่า อ่ามีโน้ตอยู่กับตัวนะครับอ่ะผมให้เวลาสิบวินะครับลองไปเปิดโน้ตดูแล้วก็ลองไปเทียบดูว่ามันคือสมการอะไรนะครับอ่าหรือจะกด pause วิดีโอก็ได้นะครับกด pause ปุ๊บอ่า นะครับเฉลยเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพาราโบลาเชิงทรงรีกราฟก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ นะครับเป็นให้ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดคุณจะ ขยายพาราโบลาให้กลายเป็นสามมิติเนี่ยคุณจะวาดกราฟยังไงคำตอบก็คือจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ พาราโบลาเชิงทรงรีนะครับอ่ะแต่ว่า สิ่งที่เรายังไม่รู้เนี่ยก็คือมันเปิดทางไหน มันขึ้นข้างบนลงข้างล่างไปด้านหน้าไปด้านหลังไปทางซ้ายไปทางขวาเรายังไม่รู้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับด้วยการทำกราฟตัดระนาบแล้วก็ จุดตัดแกน นะครับอ่ะผมเขียนอย่างนี้ละกันกราฟตัดระนาบ อ่าอย่างที่เคยเราเคยคุยกันนะครับกราฟตัดระนาบเนี่ยก็จะมีอยู่สามแบบ นะครับคือ x y x z y z จุดตัดแกนก็จะมีสามแบบก็คือจะเป็นจุดตัดแกน x ตัดแกน y ตัดแกน z นะครับอ่ะเราก็จะเอาข้อมูลสามอันนี้เนี่ยมา แปะ ใส่กราฟสามมิติของเรา นะครับอ่ะกราฟตัดระนาบก่อนกราฟตัดระนาบ x y ก่อน อ่ากราฟตัดระนาบ x y คืออะไรกราฟตัดระนาบ x y ก็คือกราฟที่มันตัดระนาบนี้นะครับคือเราจะดูว่าพาราโบลาของเราเนี่ยเอาไปตัดระนาบ x y เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับอ่ะผลปรากฏว่ากราฟตัดระนาบ x y การที่ตัดระนาบ x y เราเคยคุยกันไปแล้วนะว่าตัดเอ่อกราฟตัดระนาบ x y ถ้าเราเกิดจะดูในเชิงสมการเนี่ยคือเราก็ดูตัวแปรที่มันหายไปก็คือตัวแปร z นะครับตัวแปร z มันหายไปแล้วก็จับตัวแปรนั้นเป็นศูนย์แล้วเราก็ วาดมันออกมานะครับอ่ะในกรณีนี้เนี่ยก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนสามกำลังสองบวก y ส่วนเก้าเท่ากับเอ่อบวกศูนย์ เท่ากับศูนย์ อ่าอย่างนี้ใช่ไหมนะครับเพราะว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยคือ z เป็นศูนย์ ตัดระนาบ x y z เป็นศูนย์นะครับอ่าเราก็ลองต้องพยายามวาดกราฟนี้ออกมาว่ากราฟนี้เนี่ยมันคืออะไรเนาะ นะครับอ่าผมขยับตรงนี้นิดนึง นะครับอ่ะถ้าลองเขียนออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็น y เท่ากับอะไรเอ่ย y เท่ากับ x กำลังลบ x กำลังสองถูกไหม y เท่ากับลบ x กำลังสอง อ่าถ้าเกิดจะวาดกราฟมันออกมาผมก็จะวาดกราฟตรงนี้เล็กๆนะครับ เอ่อก็จะได้เป็นกราฟอย่างนี้ครับเพราะว่า y เท่ากับ x กำลังสองเนี่ยเป็นพาราโบลาชี้ขึ้น y เท่ากับลบ x กำลังสองก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำลง อ่ะเดี๋ยวผมทำให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเอ่อเอาไปรวมเป็นกราฟสามมิติทีเดียวนะครับนะครับอ่ะ xz xz คือยังไง xz คือ y เป็นศูนย์ นะครับใช่ไหมเพราะว่าตัวแปรที่หายไปคือ y นะครับ xz คือ y เป็นศูนย์ก็จะเป็น x กำลังสองส่วนสามกำลังสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วย อ่า z กำลังสองเท่ากับศูนย์นะครับก็จะได้เป็น อ่า x กำลังสองบวก เก้า z กำลังสองเท่ากับศูนย์ อ่าตัวนี้เนี่ยอาจจะงงนิดนึงว่าเฮ้ยมันคือกราฟอะไรวะ ใช่ไหมแต่ว่าผมบอกให้ว่าตัวนี้เนี่ยความจริงแล้วอ่าเป็นกราฟเป็น เป็นกราฟที่มีอยู่จุดเดียวก็คือจุดตรงกลางนี่เองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลองนึกภาพนะครับว่าคุณมี x กำลังสอง ตัวนี้เนี่ยเป็นบวก ถูกไหม เก้า y กำลังสองเอ้ย เก้า z กำลังสองตัวนี้ก็เป็นบวกเหมือนกัน นะครับเอ่อคุณเอาตัวที่เป็นบวกมารวมกันแล้วกลายเป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้น คุณเอาจำนวนบวกมาบวกกับจำนวนบวกรวมกันได้ศูนย์มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมบวกบวกบวกเอามาบวกด้วยบวกมันก็ต้องเป็นบวก นะครับกรณีเดียวที่จะเป็นศูนย์ได้เนี่ยคือทั้งคู่เนี่ยต้องเป็นศูนย์ นะครับเพราะนั้นก็จะมีคำตอบอยู่จุดเดียวก็คือ x เป็นศูนย์ z เป็นศูนย์ นะครับ อ่ะกรณีสุดท้าย y z คืออะไร y z คือ x เป็นศูนย์ ใช่ไหมก็จะกลายเป็นศูนย์บวก y ส่วนเก้าบวก z กำลังสองเท่ากับศูนย์ อันนี้เนี่ยก็จะได้กราฟเป็นเอ่อ y เท่ากับลบเก้า z กำลังสอง นะครับ y z นะครับกราฟก็จะประมาณนี้อ่าเอามารวมกันเกิดอะไรขึ้นเอามารวมกันเอ่อยังยังไม่รวมกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามารวมกันทีเดียวนะครับเราได้กราฟตัดระนาบแล้วเอามาจุดตัดแกนบ้างดีกว่า เราจะหากราฟตัดระนาบเราจะหาจุดตัดแกนนะครับแล้วเราก็จะบอกว่าเอาข้อมูลพวกนี้มารวมกันแล้วกราฟมันจะเป็นทิศทางไหนจุดตัดแกน x เป็นอย่างไรจุดตัดแกน x เนี่ยก็คือ y เท่ากับศูนย์แล้วก็ z เท่ากับศูนย์อ่ะตัวนี้เนี่ยก็จะหาง่ายหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณได้ y เท่ากับศูนย์กับ z เท่ากับศูนย์เนี่ย ก็จะแก้หา x มาได้เลยอ่ะแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันจะน่าเบื่อหน่อยมันจะเห็นได้ชัดมากมากขึ้นในตัวอย่างต่อไปเนาะ อ่ะก็คืออ่า ถ้าเกิดอยากจะหาจุดตัดแกน x นิสิตก็ต้องเอ่อทำให้ y เป็นศูนย์ให้ z เป็นศูนย์แล้วแก้หา x ออกมาแต่ในกรณีนี้เนี่ยถ้าดูสมการถ้า y เป็นศูนย์ปุ๊บ z เป็นศูนย์ปุ๊บ x กำลังสองเท่ากับสามเอ่อส่วนสามกำลังสองเท่ากับศูนย์เนี่ยจะได้ออกมาว่า x เท่ากับศูนย์ ในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเกิดนิสิตลองทำดูเนี่ยลองเติมในช่องว่างเองเนาะ จะได้ y เท่ากับศูนย์แล้วก็ z เท่ากับศูนย์เหมือนกันอ่าในกรณีนี้เนี่ยก็จะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยก็คือจะมีจุดตัดแกน จุดเดียวก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะครับก็คือตรงนี้นะครับอ่านี่คือจุดตัดแกนของเราเนาะ นะครับอ่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือกราฟตัดระนาบว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะผมก็ต้องเขียน x y z ลองดูระนาบ x y ก่อนดีกว่าระนาบ x y คืออันนี้นะครับระนาบ x y สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อ x อยู่ทางนี้ y อยู่ทางนี้ x อยู่ทางนี้ y อยู่ทางนี้ใช่ไหม เราจะเอาอันนี้เนี่ยมาแปะตรงนี้ นะครับวิธีการดูง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณมองตรงนี้นะแล้วกราฟเนี่ยมันคว่ำอยู่ ใต้ y กราฟเนี่ยมันก็ต้องกราฟเนี่ยมันก็ต้องไปทางนี้นี่เองนะครับเราเป็นวาดกราฟที่พื้นเนาะ เป็นอย่างนี้อ่า เราก็จะได้กราฟตัดระนาบ x y เนี่ย ที่หน้าตาแบบนี้ อ่าโอเคเนาะได้กราฟตัดระนาบ x y เป็นแบบนี้นะครับกราฟตัดระนาบ y z มั่งดีกว่าอ่ากราฟตัดระนาบ x z เนี่ยเราไม่เห็นอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราข้ามมันไปนะครับ อ่ะกราฟตัดระนาบ x เอ่อ y z ผมเอ่อ ผมเขียนเป็นสีส้มแล้วกันนะครับจะได้เห็นข้อแตกต่างแก้กราฟข้างบนหน่อยนะครับแก้กราฟข้างบนวาดผิดนะครับมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะลองลองดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกราฟนี้เนี่ย y เท่ากับลบ เก้า z กำลังสองใช่ไหม y เท่ากับลบ เก้า z กำลังสองเอ่อถ้าเกิดอยากจะวาดจริงๆเนาะ วาดอย่างเงี้ยน่าจะง่ายกว่าคือให้ y อยู่ข้างบน ให้ z อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออมันก็จะได้กราฟ ประมาณนี้ อ่าวิธีการดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเอ่อ y เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นตัวฟังก์ชันใช่ไหมแล้ว z กำลังสองก็จะเป็นพาราโบลาเนาะ นะครับก็ก็ y เนี่ยเอ่อเป็นลบตลอดนะครับก็คือเอ่อมันต้องอยู่ฝ่ายฝั่งลบตลอดนะครับที่ผมวาดเมื่อกี้ z y อย่างนี้เนี่ยผิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิด z y อย่างนี้ y เป็นได้ทั้งบวกทั้งลบเอ่อเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบเนี่ยผิด นะครับอ่าเป็นว่า y เท่ากับลบ เก้า z กำลังสองเนี่ยได้กราฟหน้าตาอย่างนี้นะครับอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเอานี้เนี่ยไปแปะอันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับคือเราก็ต้องมองว่า y เนี่ยคือตรงนี้ส่วน z เนี่ยคือตรงนี้นะครับ อ่ะก็คือเราก็ต้องจับมันแล้วก็เราก็ต้องหมุนมันหน่อยเนาะให้ y มันอยู่ตรงนี้ให้ z มันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือในทิศทางของ y เนี่ย ฝั่งลบเนี่ยมันก็จะเป็นพาราโบลา นะครับอ่าแล้วก็ติดผนังด้านหลัง ติดผนังด้านนี้นะครับ อ่ะผลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ถามว่าการวาดกราฟเนี่ยมันช่วยอะไรเรานะครับถามว่าการวาดกราฟนี้มันช่วยอะไรเรานะครับมันช่วยบอกทิศทางของไอ้ตัวนี้นะครับว่าอ่าเราอยากได้กราฟที่หน้าตาอย่างนี้เป็นแบบพาราโบลาสามมิติและสิ่งที่เรารู้เนี่ยคือพาราโบลาเนี่ยเวลามันตัดแกน เออเวลามันตัดระนาบ x y เนี่ยมันตัดเป็นสีแดงมันตัดเอ่อระนาบ x z เนี่ยมันตัดเป็นสีส้มนะครับเราก็สรุปได้ว่ามันต้องเป็นพาราโบลาที่เปิดทางซ้ายแน่เลยมันไม่มีเงื่อนไขอื่นที่เป็นไปได้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นคำตอบของเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยกราฟที่ได้เนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าวิธีการทำเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะก็คือเราได้สมการมาแล้วก็หาข้อมูลหกตัวนะครับก็คือกราฟตัดแกนจุดตัดแกนสามจุดแล้วก็กราฟตัดระนาบสามกราฟนะครับอ่ารวมกับข้อมูลที่เรารู้ว่าเอ่อกราฟเนี่ยมันควรจะหน้าตาเป็นยังไง เอ่อข้อมูลหกอันเนี่ยมันก็ควรจะบอกทิศทางเราได้นะครับนะครับเอ่อถ้าเกิดเอ่อเวลาเอาไปวาดกราฟจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องทำถึงหกข้อมูลก็ได้นะครับจริงๆแล้วหากราฟตัดระนาบสักอันสองอันเนี่ยเราก็จะสรุปได้แล้วนะครับแต่ว่าในกรณีที่ข้อสอบเนี่ยเขาถามว่าครับว่าอ่ะให้หาทั้งหมดเนี่ยนิสิตก็ต้องหาทั้งหมดได้นะครับโอเคเดี๋ยวลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคอาจจะให้วาดกราฟประมาณนี้นะครับ y กำลังสองบวก z กำลังสอง นะครับเท่ากับ x กำลังสองส่วนเก้าบวกสิบหกนะครับอ่ะต้องทำยังไงอ่ะจัดเป็นรูปมาตรฐานก่อนนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเขียนคำตอบให้เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเอ่อนิสิตควรจะจัดเป็นเนอะหลักๆเนี่ยก็คือเราต้องเอาทุกอย่างมาไว้ฝั่งเดียวกันและนิสิตพอนิสิตเห็นค่าคงที่ปุ๊บนิสิตก็ต้องพยายามทำให้เป็นหนึ่งนะครับอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะเป็น x กำลังสองแบบมีเครื่องหมายลบเพราะเราจะโยนไปไว้ฝั่งซ้ายเนอะนะครับอ่ะอ่าเอามาหารกันเนี่ย เอ่อ มีเก้าอยู่แล้วถ้าเกิดเราหารสิบหกเนี่ยก็คือเก้าคูณสิบหกนะครับซึ่งคืออะไรไม่รู้แหละแต่ว่ามันคือสามคูณสี่กำลังสองเพราะนั้นมันคือสิบสองกำลังสองถูกไหม นะครับแล้วก็เอ่อบวกด้วย y กำลังสองส่วนด้วยสี่กำลังสอง บวกด้วยเอ่อ z กำลังสองส่วนด้วยแปดกำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่านะครับเท่ากับหนึ่งอย่างนี้นะครับเอ่อมันก็จะเป็นสมการมาตรฐานแล้วนะครับเราก็ต้องถามตัวเองว่าอ่าในกรณีนี้เนี่ยเราควรจะเอ่อเราควรจะทำยังไงต่อนะครับเอ่อเราควรจะดู สิว่าสมการนี้เนี่ย มันเป็นสมการของ เอ่อมันเป็นสมการของกราฟอะไรนะครับอ่ะให้เวลา สักพักหนึ่งนะครับนิสิตลองกลับไปดูนะครับแล้วลองหาดูว่ามันเป็นสมการของอะไรนะครับอ่ะลองกดหยุดวิดีโอ แล้วลองกลับไปหาดูนะครับสำหรับคนที่อ่ามีคำตอบในใจแล้วอ่ะมาฟังเฉลยกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นกราฟที่กำลังสองสามที่มีเครื่องหมายมีหนึ่งอยู่ฝั่งขวา นะครับอ่ะก็จะเป็นกราฟประเภทที่สองนะครับกราฟประเภทที่สองก็คือเอ่อมีเครื่องหมายลบที่เดียวจะเป็นไฮเปอร์โบลาไฮเปอร์โบลาทรงรี หนึ่งชิ้น อ่าใช่ไหมไฮเปอร์โบลาหนึ่งทรงรีหนึ่งชิ้นนะครับอ่ะกราฟก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่รูปทรงที่เป็นนาฬิกาทรายเนี่ยมันจะเปิดปิดฝั่งไหนนะครับเราก็ต้องไปดูกันต่อนะครับอ่ะอ่าเราก็ทำไงต่อดีเราก็หาสามอย่างนะครับก็คือ เอ่อหาหกอย่างก็คือจุดตัดแกนสามจุดแล้วก็กราฟตัดระนาบสามกราฟนะครับ อ่า x y ระนาบ x y ให้ z เป็นศูนย์ก็จะกลายเป็นลบ x กำลังสองส่วนสิบสองกำลังสอง บวก y กำลังสองส่วนสี่กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่ะ y z คือ x เป็นศูนย์ก็จะเป็น y กำลังสองบวก z กำลังสองส่วนสี่กำลังสองบวกส่วนแปดกำลังสองเท่ากับหนึ่ง นะครับส่วนเอ่อ ส่วนระนาบ x z เนี่ยก็จะเป็น y เท่ากับศูนย์นั่นเองก็จะเป็นลบ x กำลังสองส่วนสิบสองกำลังสอง บวก z กำลังสองส่วนแปดกำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่ะแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะวาดกราฟ ในแกนมันออกมาว่า เออมันเป็นยังไงเนาะในกรณีนี้เดี๋ยวผมทำ y อย่างนี้ z อย่างนี้แล้วกันนะเราจะได้ไม่ต้องหมุนมันมากนะครับแล้วก็เออเป็น x z อย่างนี้ นะครับเอ้าเอากราฟตรงนี้ก่อนเอา y z ก่อน y z เนี่ยง่ายนะครับ y z เนี่ยเป็นทรงรีวงรีเนาะที่มีความยาว เอ่อสี่หน่วยทางแกน x แล้วก็แปดหน่วยทางแกน z อ่ะก็ต้องเป็นอันที่สูงผมผอมสูงหน่อย อ่าใช่ไหมเพราะว่า สี่ หน่วยตามแกน y แล้วก็ แปด หน่วยตามแกน z นะครับเอ่ออ่า xy กับ xz เนี่ยจะไปกลายเป็นไฮเปอร์โบลาถูกไหม xy กับ xz กลายเป็นไฮเปอร์โบลาเพราะเป็นกำลังสองลบกำลังสองเท่ากับหนึ่งนะครับอ่าอ่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดลองดูเนี่ยจะเห็นว่าเอ่อมอง ถ้าเกิดเรามองว่าเป็นตัดแกน x เนี่ย ใช่ไหมครับดูตัวนี้แล้วกันครับตัดแกน x ก็คืออีกตัวแปรหนึ่งเป็นศูนย์ในกรณีที่ตัวดูตัวนี้เนี่ยตัดแกน x y เป็นศูนย์ถูกไหม y เป็นศูนย์ปุ๊บมันจะไม่มีคำตอบเพราะเป็นลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะบอกได้ว่า ไม่ตัดแกน x ใช่ไหมไม่ตัดแกน x เพราะว่าเพราะว่า ถ้าคุณให้ตัดแกน x y จะเป็นศูนย์คุณจะได้ลบ something กำลังสองเท่ากับหนึ่งซึ่งไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ตัดแกน x มันก็เลยจะตัดแกน y สองที่ปาบปาบอย่างนี้ นะครับทำนองเดียวกับเอ่อ z ข้างล่างนี้ครับไม่ตัดแกน x อ่าเราได้ตัดกราฟตัดระนาบมาสามกราฟแล้วต่อไปเราจะไปดูจุดตัดแกนมั่งอ่ะตัดแกน x ตัดแกน y ตัดแกน z ทำยังไงนะครับตัดแกน x ตัดแกน y ตัดแกน z ก็คือให้อีกสองตัวแปรเป็นศูนย์ ถูกไหมถูกไหมครับอ่าตัดแกน x ให้ y กับ z เป็นศูนย์ให้ลบ x กำลังสองส่วนสิบสองกำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่ะอันนี้เนี่ย ไม่มีคำตอบอ่ะก่อนอื่นอันนี้มาได้ยังไงนะครับอันนี้เนี่ยมาจากว่าการตัดแกน x คุณก็ดูสมการนี้นะครับแล้วก็ให้สมการนี้เนี่ยให้ y กับ z เป็นศูนย์เพราะเราจะดูตัดแกน x นะครับได้ลบ x กำลังสองส่วนสิบสองเท่ากับเออสิบสองกำลังสองเท่ากับหนึ่งไม่มีคำตอบก็คือไม่ตัดแกน x ทำนองเดียวกันถ้าเกิดเป็น y ถ้าเกิดเป็น y เกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็น y เนี่ยเราก็ใช้สมการเดิมแต่ว่าเราให้ x เป็นศูนย์แล้วก็ z เป็นศูนย์นะครับก็จะกลายเป็น y กำลังสองส่วนสี่กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ได้ y เท่ากับบวกลบสี่ ถูกไหมทำนองเดียวกันถ้าเกิดเป็น z กำลังสองส่วนแปดกำลังสองเท่ากับหนึ่ง ได้ z เท่ากับบวกลบแปด อ่าเราก็จะรู้ว่ามันจะตัดแกน x ไม่ตัดเลยตัดแกน y ตัดสองที่ที่สี่กับลบสี่แล้วก็ตัดแกน z ที่ แปดกับลบแปดอ่า เราเอาทุกอย่างนี้มารวมกันนะครับเราก็จะได้ทิศทางของกราฟมา ว่ากราฟเนี่ยมันควรจะหันหัวหันหางไปทางไหน อ่ะเริ่มจากจุดตัดแกนก่อนนะครับเราก็จะเห็นว่าอ่า มันจะตัดแกน y ที่สองที่นั่นก็คือ สี่กับลบสี่ปุ๊บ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  ส่วน z เนี่ยก็จะตัดที่แปดกับลบแปด อ่ะแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อนะครับอ่าอันนี้เนี่ยเราเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดู กราฟตัดระนาบบ้างว่ากราฟตัดระนาบสามอันนี้เนี่ยเราเอามาแปะบนระนาบอันนี้ได้อย่างไรนะครับก็คือถ้าเกิดเราดูระนาบ xy นะครับเราดูระนาบ xy xy อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเปิดตามแกน y นะครับมันก็ควรจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันจะเปิดตามแกน z นะครับดูตามระนาบ xz ระนาบ xz ก็คือระนาบนี้นะครับ มันจะเปิดตามแกน z มันก็จะเป็น นะครับอ่ะแต่อันที่จะเป็นตัว key ของเราเนี่ยก็คือ y z อย่างนี้นะครับมันก็จะเป็น กราฟที่มันเปิดอย่างนี้นะครับอ่ะอาจจะดูงงว่าเฮ้ยแล้วมันมันเป็นกราฟอะไรยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อลองดูดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อความจริงแล้วเนี่ยเอ่อมันจะมีทิศทางเดียวเนอะที่หน้าตัดตรงนี้เนี่ยเป็นวงกลมนะครับก็คือทิศทางที่มันเป็นทรงกระบอกไปตามเอ่อแกนแนวแกน x นะครับอ่ะคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะเป็น คำตอบประมาณนี้นะครับผมขึ้นหน้าใหม่แล้วกันคำตอบ อ่ารูปก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะเห็นภาพนะว่ามันเป็นทรงกระบอกนะครับที่แบบว่าเว้าเข้าไปนะครับแล้วก็บานออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยที่ทางเข้าทางออกเนี่ยมันจะเป็นตามแนวแกน x นั่นเองนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของเรานะครับอ่ะก็อ่าสำหรับตัวอย่างนะครับก็จะจบลงประมาณเท่านี้นะก็คือเอ่อเราก็จะใช้หลักการเดียวกันนะก็คือเราจำ รูปทรงให้ได้ก่อนเทียบสมการแล้วก็จำรูปทรงให้ได้ก่อนแล้วเราก็หากราฟตัดระนาบ x y เอ่อ x y y z x z หาจุดตัดแกน x y z นะครับเพื่อที่จะบอกว่าทิศทางมันเป็นทิศทางไหนแล้วเราก็เอาข้อมูล รูปตรงนี้มารวมกับตรงนี้เราก็จะได้คำตอบที่หน้าตาแบบนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งนะครับที่เราจะพูดเรื่องแบบนี้แต่ว่าจะเป็นการเลื่อนแกนด้วยนะครับก็จะ ยากขึ้นไปอีกนะครับก็ก็หวังว่าจะจะตั้งใจดูฟังกันนะครับและเดี๋ยวและเดี๋ยว ถ้ามีคำถามอะไรก็นิสิตก็สามารถพิมพ์มาถามได้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้า